บทที่ หนึ่ง วิธีการเปิดบัญชีซื้อขายบน เอ็ม ที โฟร์ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอแนะนำการใช้งานของ XM เราจะแนะนำวิธีการใช้งานแพลตฟอร์ม MetaTrader โฟร์ ให้กับท่าน โดยวิดีโอตัวแรกนี้จะแสดงถึงวิธีการเปิดบัญชีด้วยขั้นตอนง่ายๆ เพียงไม่กี่ขั้นตอน และวิธีการติดตั้งแพลตฟอร์ม เอ็ม ที โฟร์ ก่อนที่จะทำการติดตั้ง เอ็ม ที โฟร์ ท่านจะต้องเปิดบัญชีที่ XM ก่อนเป็นอันดับแรก โดยท่านสามารถเลือกเปิดบัญชี demo หรือบัญชีจริงก็ได้ ท่านสามารถทำการซื้อขายด้วยเงินจำลองบนบัญชี demo ภายใต้สภาวะตลาดจริงได้แบบเรียลไทม์ ดังนั้นท่านจึงสามารถทดสอบการดำเนินคำสั่งของ XM รวมถึงนโยบายที่ไม่มีการปฏิเสธคำสั่ง และไม่มีการ reclose ได้ สำหรับบัญชีซื้อขายจริง ท่านจะสามารถทำการซื้อขายบน เอ็ม ที โฟร์ และ XM Web Trader ด้วยเงินจริงได้ โดยท่านสามารถเริ่มต้นทำการซื้อขายด้วยเงินฝากขั้นต่ำเพียงแค่ ห้า เหรียญสหรัฐ บนบัญชีแบบไมโครหรือ Standard หรือด้วยเงินฝากขั้นต่ำ หนึ่งร้อย เหรียญสหรัฐบนบัญชี Zero จาก XM บัญชีประเภทใหม่ของ XM ที่มีชื่อว่า XM Zero มีสเปรดที่แคบสุดได้ถึง ศูนย์ pips พร้อมด้วย leverage ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ ทำการเทรดด้วยการคลิกเพียงครั้งเดียว และทำการฝากเงินหรือถอนเงินได้แบบไม่มีค่าธรรมเนียม ในตอนนี้เราจะลองเปิดบัญชีซื้อขายจริงกับ XM ซึ่งจะใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น คลิกที่ปุ่มเปิดบัญชีบนหน้าหลักของ XM ซึ่งท่านจะถูกนำไปยังหน้าการลงทะเบียนเปิดบัญชีจริง ที่นี่ท่านจะได้กรอกข้อมูลส่วนบุคคลของท่าน อย่างไรก็ตาม โปรดทราบว่าข้อมูลต่างๆที่ให้ท่านกรอกสำหรับการลงทะเบียนนี้ จะต้องเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษเท่านั้น หลังจากขั้นตอนนี้ ท่านจะต้องเลือกประเภทของบัญชีที่ท่านต้องการ บัญชี Micro Standard หรือ Zero และเลือกแพลตฟอร์มซื้อขายเป็น เอ็ม ที โฟร์ เมื่อกรอกข้อมูลต่างๆ ครบแล้ว ให้คลิกที่ปุ่มไปยังขั้นตอนที่ สอง บนหน้าสำหรับการลงทะเบียน สำหรับการทำขั้นตอนการลงทะเบียนให้เสร็จสมบูรณ์ ท่านจะต้องกรอกข้อมูลเพิ่มเติม เช่น รายละเอียดของบัญชีซื้อขาย สกุลเงินหลักของบัญชี และ leverage หลังจากขั้นตอนนี้ ท่านจะต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวบางอย่าง และประสบการณ์การซื้อขายของท่าน เมื่อท่านพร้อมแล้ว ท่านจะต้องกรอกรหัสผ่านที่ท่านต้องการ และทำการยืนยัน หลังจากนั้นท่านจะต้องทำเครื่องหมายที่ช่องเพื่อยืนยันว่าท่านได้อ่านและเข้าใจถึงนโยบายของบริษัทแล้ว แล้วจึงคลิกที่เปิดบัญชีจริง หลังจากนั้นท่านจะถูกนำไปยังหน้าสำหรับการยืนยันบัญชี ซึ่งท่านจะได้พบกับคำแนะนำสำหรับการดำเนินการต่อไป นอกจากนี้ท่านจะได้รับอีเมลที่ใช้ในการยืนยันอีเมลของท่าน ให้ท่านคลิกที่ลิงก์ยืนยันอีเมลที่อยู่ในอีเมลนี้ แล้วท่านจะถูกนำไปที่ XM Members Area ท่านจะได้พบกับหมายเลข เอ็ม ที โฟร์ ไอ ดี ของท่าน ซึ่งท่านจะต้องใช้สำหรับการเข้าไปยัง Members Area โดยในหน้านี้ท่านจะต้องกรอกรหัสผ่านที่ท่านสร้างขึ้นในช่วงการลงทะเบียนเปิดบัญชี และดำเนินการต่อไปโดยการคลิกที่ปุ่ม Login หลังจากนั้นท่านจะได้รับอีเมลฉบับที่สองที่มีหมายเลข เอ็ม ที โฟร์ ไอ ดี และชื่อของเซิร์ฟเวอร์ จากที่นี่ท่านสามารถล็อกอินไปยัง Members Area หรือทำการดาวน์โหลดแพลตฟอร์ม เอ็ม ที โฟร์ ก็ได้ ในตอนนี้ท่านได้ล็อกอินไปยัง XM Members Area เรียบร้อยแล้ว แต่ท่านจะพบว่าบัญชีของท่านยังไม่ได้รับการยืนยัน ท่านจะสามารถทำการล็อกอินไปยัง เอ็ม ที โฟร์ ได้โดยสมบูรณ์ แต่ท่านจะสามารถทำการซื้อขายได้ หลังจากที่ท่านได้ทำการยืนยันบัญชีแล้วเท่านั้น สำหรับการยืนยันบัญชีของท่าน ท่านจะต้องส่งเอกสารตามที่ได้ระบุไว้มาให้เรา ในวิดีโอแนะนำตอนต่อไป ท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการดาวน์โหลด ติดตั้ง และล็อกอินไปยังแพลตฟอร์ม เอ็ม ที โฟร์ ขอบคุณสำหรับการรับชม